สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เผยสาเหตุการเสียชีวิต เบส วี พัชรยากร นักร้องชื่อดัง หลังจากไปอย่างสงบ เผยสาเหตุการเสียชีวิต เบส วี พัชรยากร นักร้องหนุ่มชื่อดัง หลังจากไปอย่างสงบ ด้วยอายุยังน้อย อนาคตยังไปอีกได้ไกล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง หลังนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างเบส วี พัชรยากร เสียชีวิตกระทันหัน โดยใน เฟซบุ๊ก ของเบส วี พัชรยากร ได้มีการแจ้งข่าวร้ายในครั้งนี้ พร้อมเผยกำหนดการรดน้ำศพ และสวดพระอภิธรรม ว่าแจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบของเบส วี พัชรยากร สำหรับกำหนดการรดน้ำศพวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ณ วัดโบสถ์ย่านซื่อ จังหวัดอ่างทอง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และสวดอภิธรรมในคืนวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา ฌาปนกิจในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เวลา สิบหกนาฬิกา จึงขอกราบเรียนเชิญเพื่อนๆพี่น้องกัลยาณมิตรที่รักของเบสทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ทางด้านชลัดเฟื่องอารมณ์ นักร้องชื่อดัง ที่มีความสนิทกับเบส วี พัชรยากร ก็ได้มาแสดงความเสียใจ และเผยสาเหตุว่าเบสเสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที นิว ออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ